เอกิติเก้กับลิเวอร์พูลจะดีมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้าที่ผ่านมาลิเวอร์พูลกับไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตก็ตกลงใน การเจรจาเบื้องต้นได้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการดึงตัวอูโกเอกิติเก้ครับศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสของไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตมาร่วมทีมนะครับ ด้วยสนนราคาค่าตัวต้องบอกว่าไม่ถูกเลยทีเดียวครับ เก้าสิบห้า ล้านยูโรครับ นี่รวมทุกอย่างนะครับ ก็ทั้งเงินต้นแล้วก็ add-on ต่างๆ ก็ถือว่าพอตกลงเบื้องต้นกันเรียบร้อย ก็รออีกวันสองวันเพื่อจะเจรจารายละเอียดต่างๆ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเรียบร้อยครับสำหรับกองหน้าคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ ที่จะดึงเข้ามาเป็นแกนหลักในฤดูกาลที่จะถึงนี้ ซึ่งก็น่าสนใจนะครับสำหรับเอกิติเก้ก็ถือว่า กับค่าตัวที่แพงถึงขั้น เก้าสิบห้า ล้านยูโรเนี่ยหลายคนก็ สงสัยแล้วก็หลายๆคนก็ คิดแน่นอนครับว่าเขาจะมาสร้าง มาตรฐานใหม่หรือว่าจะมาสร้างความแตกต่างอะไรให้กับลิเวอร์พูลได้หรือเปล่ากับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ก็ลิเวอร์พูลหามาพักใหญ่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ใช้เม็ดเงินก้อนโตในการดึงดาร์วินนูนเยสแต่ก็ดูจะไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ลิเวอร์พูลดึงเข้ามาเพื่อจะตอบโจทย์กับการเป็นกองหน้าตัวเป้า พูดถึงเอกิติเก้นะครับศูนย์หน้าที่ก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับกับไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตเมื่อฤดูกาลที่แล้วเป็นกองหน้าตอนแรกเนี่ย มาอยู่กับไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ต ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับยืมตัวมาก่อนจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็มาเล่นร่วมกันกับโอมามามุส ก็ทำให้แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมีเกมรุกที่น่ากลัวมากๆพอช่วงมกราคมครับมามุสย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้ เอกิติเก้ก็ต้องกลายเป็นกำลังหลักคนเดียวของไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตแต่ก็ยังพาแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ไกลนะครับอย่างในฟุตบอลสโมสรยุโรปนั่นก็โอ้โหเข้ามาถึงรอบลึกๆก็ถือว่าผลงานส่วนตัวก็โอเคจุดเด่นของเอกิติเก้ จากที่ผมได้เห็นได้มีโอกาสบรรยายอยู่ประมาณสัก สามสี่ เกมได้ครับทั้งในยูโรปาลีกแล้วก็รวมไปถึงในบุนเดสลีกาแล้วก็ได้มีโอกาสศึกษากับเรื่องราวของเขาเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเอกิติเก้เป็นศูนย์หน้าที่ สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นเรื่องของความฉลาดนะครับเป็นคนที่เล่นบอลได้ฉลาดคนหนึ่งรู้จักเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เอกิติเก้มีก็คือความสามารถเฉพาะตัวเป็นศูนย์หน้าที่ตัวสูงครับ แล้วก็จังหวะลากเลื้อยจังหวะพลิ้วเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถ้ามองความละม้ายคล้ายกับ ผมมองไปการเลี้ยงเนี่ยท่าทางเนี่ยละม้ายคล้ายกับโคดี้กักโปเลยนะครับเป็นผู้เล่นรูปร่างสูงแล้วก็มีจังหวะโยกที่พลิ้วใช้ได้ใช้เท้าได้คล่องทั้งสองเท้านะครับสำหรับเอกิติเก้นั่นคือจุดที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลิเวอร์พูลแน่ๆในการมาเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับ แล้วก็กับการเล่นเป็นกองหน้าสิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้ประโยชน์จากเขาคือเขาเป็นกองหน้าที่สร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เก่งนะครับก็จะเห็นว่าจำนวนแอสซิสต์ของเอกิติเก้ที่มีมาเนี่ยก็เป็นจุดเด่นที่ยอดเยี่ยมของเขาเลยทีเดียวแต่ถ้ามองถึงจุดที่ยังเป็นปัญหาแล้วก็ต้องพยายามแก้ไขของเอกิติเก้ก็น่าจะเป็นการจบสกอร์นะครับถ้าเรายึดจากค่า เอ็กซ์ จี หรือว่าค่าที่ใช้คำว่าเป็นค่าที่ถูกเอามาประเมินสำหรับโอกาสในการพังประตูว่าโอกาสแต่ละครั้งเนี่ยถ้าเทียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะยิงเข้ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตีออกมาเป็นศูนย์จุดต่างๆนะครับเอกิติเก้นี่ถือว่าเป็นคนที่ใช้โอกาสเปลืองนะครับเพราะว่าถ้านับจากค่า เอ็กซ์ จี อย่างที่เรียนไปเนี่ยในบุนเดสลีกาฤดูกาลที่แล้วเนี่ยค่า เอ็กซ์ จี ของเขากับจำนวนประตูที่ยิงได้เนี่ย หายไปกว่าเกือบเกือบเจ็ดประตูเลยทีเดียวหกประตูกว่าๆนะครับที่จากโอกาสที่น่าจะต้องทำประตูได้แต่ว่าเอกิติเก้พลาดแล้วก็ถ้ามองถึงโอกาสทองที่พลาดเนี่ยก็อีกหลายต่อหลายครั้งเลยทีเดียวก็นี่คือจุดที่ยังเป็นปัญหานะครับยังเป็นจุดอ่อนของเอกิติเก้ที่ก็ต้องพยายามปรับแหละเมื่อถ้าจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ถ้าถ้าจะมองถึงความเฉียบขาดที่มันจะพัฒนาขึ้นไปเป็นศูนย์หน้าระดับท็อปของโลกให้ได้เนี่ยก็ต้องพยายามปรับตรงจุดนี้ให้ได้แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปครับจุดที่ได้แน่นอนก็คือการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมการสร้างโอกาสให้ผู้เล่นคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์ที่ก็มีจุดเด่นในเรื่องของการพังประตูอยู่แล้วโคดี้กักโปอะไรแบบนี้นะครับการเล่นร่วมกับเอกิติเก้แน่นอนมีประโยชน์แน่ๆก็น่าสนใจครับสำหรับตัวรุกคนใหม่ที่ ก็ต้องใช้ว่าเจาะแล้วแหละกับการเจาะจะเป็นผู้เล่นกองหน้าตัวเป้าคนใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูลครับ